วางแล้วคุณ
เจ้าเบิ่งเอาเลยเฮ้ย
คุณคุณ
เฮ้ย
เป็นยังไงเหรอ เอาเป็นยังไง
พันสามคนด่วนครั้งนี้ได้ฝากโฮมผ้าม่าน
เออแจมด้วย
ช่วยป้าด้วย
แจมด้วย
ใครช่วย
ตีมันเลย
ตีมันเลยไม่ได้
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงจากอ่าวิภาวีเหรอคะขอบคุณนะคะ
ตี
เลย
ใช่ป่ะโอ้ตีผิด
ขอบคุณดาวค่ะ คุณดาหลาแก้วไพฑูรย์มาห้วยเตยแล้วดีจ้าจ้า
ตีเลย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  เออเออไม่ใช่
ใช่เลย
เออไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยอ๋ออ๋อ คอยเป็นเด็กน้อยคอยเป็นเด็กน้อยบ่ทัน
เขาเขาได้เบอร์ละเด้นั่น
ไอ้สายแน่นเบิ่งจ้อง นาว สองเฮาห้องกันแน่
เลย
ก่อนเป็นยังกระดอนกันเลย ชาตินี้บ่ได้พบ เจอ เร็วสิบ่อยากจากจร
ใช่
ใส่
ไปใส่
ไม่ใส่ ตาลองก็จบ ตกงานมาเนี่ยไหมไทยเจ้ามันยังไหมไทยเจ้า
หนูเล่นค่อยๆเด้อเพราะว่าหนูกินอิ่มๆเด้อมันสิอ้วกออก
กินหลายสนุก
ห้ามแล่น ห้ามเล่นมักแล่น
ไม่ละหักแล้ว ก็ว่าทอคนนี้ขับรถมาเมาเลี้ยนว่าฟองไข่ขึ้นไข่ขึ้นไข่ขึ้น ไอ้กูหอดตัวเราหอด
ว่า ว่ากินทุเรียนแต่
ไข่มาหอดก่อนมันก่อน
ขอบคุณแม่อ่อนเมื่อคืนอีพา
กินแต่ว่าถือกินแบบแบบในรถไว้
อืม
มันจะดันขึ้นดันขึ้นล้างไปก็ถือกินกับว่าก็ว่าขันท่ามากับต่อละ ขึ้นทางเลยอยู่กินกับพวกหมดไปมากินน้ำมันเศร้าอยู่
เด้ คอยว่าสิไปกินก็ไม่ได้กินนี่
เอาให้มู่ ให้มู่นั่นเลย
หมู่ใด
มู่สองเลยหนึ่ง
เอาให้น้อยนึงเอาให้เพิ่นน่ะ
โอ้ก็ให้ดีน
ให้ลิลินลูกนึง
แล้วก็ให้
ก็ให้เออ
เหลือมาอยู่ตรงนี้
ก็เหลือมาใส่ถุงเขียวมายุ่ใส่
ให้ป้าเราไปล้าง ด้วย
ถุงเขียวยุ่ใส่
ด้วยถุงสีฟ้าใส่
แสดงว่าเราเอาออก
บอกว่าไปถือมาล้างนี่หรอ
แล้วเอาออก มันไม่เห็นถุง
จับเลย
ไม่ไม่ไม่อย่าเฉยนะ
ไม่ต้องไม่แต่ต้องไม่ต้องไม่แต่ต้องให้ยายช่วยเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยสิช่วยด้วยสิช่วยด้วยช่วยด้วย
ขอยกเอกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ยกเอกอะ
ยายยายยาย
ใครจะกินน้ำ
ยาย
ให้ยายกิน
มอเทน้ำใส่เจ้าเลยระวังระวังเขาอีเทน้ำใส่เจ้า
โอ้ยไม่ได้ จะมาเทใส่ยายทำไมไม่ได้ ฮะ เอาใครจะไปเก็บไข่ใครจะไปเก็บไข่ด้วย
ไม่เอา
ไม่ ไม่ โอ้ยยายไม่ตี
โอ้ไม่ตีนะไม่ตีนะ
ไม่ตีลูกไม่ตี
ไม่ตีนะ
ถ้าถ้าตียายนะยายตีคืนนะ
เดี๋ยวให้ยาย
ไม่ต้องมาแค่มาเถอะอ่ะ อ้าวตียายยายก็ตีคืนสิ
อืมอืมอืม
เออจึงจึง บึ๊ด
อื อืมอืม จัดการเลยหาเด็กอีกจัดการเลยเอาที่ที่น้อยเลย
ที่น้อยไหม
อย่างครับการเนี้ย
อิ่ม ไปว่าได้เลยงูเหลี่ยมตัวนี้อิ่ม
เฮ็ดอิ่มเลย
เอาเมื่อนั้นมัน
ทั้งกินกระปุ่นทั้งกินอัน
บ่
ต้องจืดเลย
ต้มจืด น้ำขวดนั่นเบิ่งเขากินรสนั่น โง่พาป้าบ้านที่ทู่ เล่นที่ทู่เร็ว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 
ไปแค่นี้มือมา
เก็บของนี่ต้องเก็บให้มุมเขาไปว่าเขาก็ได้เพราะว่าเขากำลังซนเขานี่
โอ้ตก
ไม่เอานะเพชรพลอย ไปครับที่ไหนไม่อยากไม่อยากไม่ไม่ยังไงนี่ เขาท่านไหนหาเสียแล้วนี่ซักไปแล้ว
เตี๋ยตั้งงานหาหมอ
กราบของคนที่ดีคนละขอโทษ อุ้ยอุ้ย
ไม่ลงเหีย
ไอ้ที
เห็นไหนเจ้าวะ
เฮ้อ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 เอาหมอแคนหมอแคนหมอแคนเอาไง
แค่ทำไงลูก
เอาเนี่ย เอาหมอแคนหมอแคน
โอ้ยหมอแคนหมอแคนทางนั้นด้วยอ่ะ
ลุกขึ้น
เอาหมอแคนเพชร
แต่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 ถึง อ้าวหมอแคนเด็กเป็นหมอไว้แบบ
มือกันจะได้ไป
เอาเพลงนี่แหม่เพลงจริงเพิ่งกระถือก็ได้นี่แหม่แต่แต่แต่ถึงถึงแต่แต่แต่ถึงนั่นนั่นน่ะเขาเฮ็ดอยู่ไหนบ่นั่นถึงแต่แต่แต่ถึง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 แต่ถึงแต่ถึงแต่ถึงถึงแต่แต่แต่ถึง
ร้องโดดแล้วระวังอีก
โดด
ไอ้ยีดจะโดนลูกมันจะอ้วกไหนไหนตาดูมือทำไมเย็นอย่างนี้
เอออยากสิมัด
เอา ปัดที่หัว น้องไป น้องไป น้องค่ะ
ยอมค่ะ <laughs> ซอยกัน <laughs> เอาขวดไปดึกตา
น้องไป น้องไป
เอาเดี๋ยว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 
ใครทำใครทำตะเล่นะ
ยอมไป <laughs> ยอมไปมานะ
ตะเล่นี่ยังไป
ตาลูก
อุ้ยระวังนะระวังนะขโมย
ตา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 อ้วกเลย ตาถ้าถ้าเล่นแรงอ้วกนะคนนี้มามานี่มานี่มานี่มา ไม่ต้องไม่ต้องหยอกตาอย่างนั้นลูก
ถึงปีแล้วทุยไปกัน หลับ
ไปเรื่อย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 
ด้วย
ตาได้ตังค์ไปแล้วตาได้ตังค์
เออคาเรียนเลย
เพื่อนนี่มาเห็นสิแล้ว
อ่ะ
ให้สายเนี่ยเป็นต้อง
<laughs> จะไปดึงม้าคือเก่าอยู่นะไม่ไม่จะไปดึงตามาเล่น
บอกมันจะอ้วกยายไม่ให้เล่นเดี๋ยวโดนตี ไปขอยายก่อนไปขอยายก่อนไปขอยายก่อน ขอยายก่อน่
ไม ไม่ให้เล่นแรงมันจะอ้วกกินข้าวเพิ่งเสร็จ
ขอยายก่อนขอก่อนขอก่อนขอยายก่อน ยายให้เล่นไหม ไปขอยายก่อนขอยายก่อน
ขอยายตามไปเลยไปเลยไปเลยปิดประตูไว้เลยไปไปมึงคนละแลน
ไปไหนปะยายกลับบ้านแล้วยายไปเอาไก่
เดี๋ยวเอาของให้ยายก่อนเอาของให้ยายก่อน เอาลุกขึ้น
อ้าวก็ด้วยแดงนี่
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้อย่าได้มาเจอ บ่อยากจากจรไปใส่ ร้องเพลงเขาถือว่าน้องคอยก็ได้ สายแน่น ซองนาว ไปแล้วพี่น้อง หนูออกไปข้างนอกแล้วเหรอโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพชรจ๋าพลอยพลอยพลอยมานี่ลูก ไม่ต้องออกไปข้างนอกมันร้อนลูก ม่เหงาค่ะพี่น้อง เขาก็ติดพ่อใหญ่ยังสั่นล่ะพูนไป
เดี๋ยว
น้องเพชรมักเล่นน้ำพ่อไซ เล่นน้ำนาอาดเล่นน้ำตา เล่นน้ำมัน <coughs> พอจังสัน ไปไปคุ้มตามาได้
โอ้ตายไหมเออเปิดเพลงเปิดเพลงเต้น มาพ่อไปเปิดเพลงเต้น
มันร้อนไหม
มันเย็นแล้วมืดแล้ว
ไหน เย็นที่ไหน โอ้
เอานี่ไงข้างนอกนี่
โอ้มันคึมแล้วมันคึมแล้ว
บ่จบแล้วแม่เอ้ย
ฮะ
บ่จบสิเล่นได้ได้หรอ
ไม่นะลูกไม่นะไม่นะ
จะอ้วก
<coughs> มันจะอ้วก
<laughs>
พลอยมาเร็วพอนะ
อยาก
พ่ออยู่ไหนอะพ่อ อยู่กับยายข้างนอกวะ
ไม่เล่น ขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวตาพาไปดูก่อนขึ้นขี่ขึ้นขี่ขึ้นขี่ขี่คอ
มักขี่หลัง
ขี่คอดีๆเอาขาขึ้น ขี่คอยังไงขี่คอ
ไปแล้วจ้าจะถึงแล้วมั้งนี่ ตอนนั้นโทรไปเห็นว่าจะจักสองชั่วโมงก็จะถึง
เอา
ไปไหนคะ
ตามนี้บอย
ถามพี่พลอย
ตามเราขึ้น
ให้เปิดเพลงเต้นเหรอคะ
จ้า ไม่ได้ครับห้าห้าอย่าง